ได้มากราบแม่ย่าแล้วค่ะค่ะใช่ใช่
จังหวะดีนะอากาศก็เย็นสบายด้วยเออ
ได้มากราบแม่ย่าแล้วค่ะ
<laughs>
มาถึงเมืองโคราชแล้ว นี่เพื่อนป้าค่ะ มาหาเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนที่โคราชนะคะ
พาทัวร์ค่ะพาทัวร์
พาทัวร์พาทัวร์ไปกินของอร่อย
<laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวต้มอร่อย
ค่ะ ค่ะไปค่ะ
ข้าวต้มที่นี่เป็นตำนานเรื่องของเรื่องน่ะมันมีตำนานมันจะมีที่นั่งหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ อ่า อืม
ตำนานอะไรรู้ไหมตำนานบ้านนี้มีลูก17
ค่ะ
คน
ร้านข้าวต้มเนี่ยเหรอโห
<laughs> เออ แล้วเขา
แสดงว่าเป็นข้าวต้มที่ร้านเก่าร้านแก่มาก
เออร้านประจำโคราชนี่แหละคณะทหารไปแค่คณะทหารนี่ไปกินเราก็ไม่ได้กินนะนี่
อืม <laughs> เอา
เพราะว่ากลุ่มนี้
ไม่ใช่จะไปแล้วเหรอเนี่ย
ตำรวจทหารเนี่ยชอบไปกินื
อ ม <laughs>
ร้านเนี้ยแต่ว่าเป็นร้านเล็กๆที่
ค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านมนวัดกลางนะคะ เพื่อนพามากินร้านนี้นะคะวันนี้ที่โคราชค่ะ นะคะ เครื่องปิ้งแบบว่า เราเห็นเครื่องปิ้งนะคะเราจะรู้เลยว่าร้านแบบว่า
ขออนุญาตย้ายออกจากตรงนั้นเพราะว่า
ค่ะ
เราอยู่ตรงกลาง
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะพี่
การซื้อการขายการศูนย์ใช่ไหมเลยข้างหน้าต่างศูนย์เอก
นี่เลยนะคะ อืมนะคะ
ทีมเราประเมินประเมินแล้วประเมินก็เลยต้องย้าย
ดู จากเตาแล้วนะคะ ร้านนี้ต้องเปิดมานานมากแน่ๆ
เราทำเรื่องย้ายก็ไปที่บนก็รอเขาอนุมัติว่าจะทำประชาคมมัน
นี่เลยนะคะ โซนนู้นก็จะเป็น
ก็
โซนนู้นก็จะเป็นตรงครัวนะคะ
สภาอนุมัติเสร็จ
นี่คือเมนูนะคะ เมนูอาหารเช้าค่ะ
เหมือนเดิมแต่ว่า
ไข่กระทะปังยวนโจ๊กข้าวต้มนะคะนมเย็นนมร้อนแฮมมีหมดเลยนะคะราคาตามนี้เลยค่ะอยู่ในเมืองโคราชนะคะชื่อร้านมนวัดกลางค่ะนะคะชื่อร้านนะคะ
ถวายเป็นสักการะแก่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เป็น
อืม
โบสถ์เก่าเดี๋ยวนี้มีการปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็มีเสริมโครงสร้างของโบสถ์เพื่อให้มีความแข็งแรงมากขึ้น และก็มีองค์พุทธรูป องค์ประธานในโบสถ์ที่มีอายุ100 กว่าปีเช่นกันค่ะ เราไปชมใกล้ๆนะคะ
อืม ค่ะ
มาถึงแล้วเราก็จะมาไหว้พระกันนะคะ
ค่ะ ไป ไปไหว้ไปเที่ยว
วันนี้พาเพื่อนมาไหว้พระนะคะ พอดีเพื่อนมีโอกาสได้แวะเข้ามา เยี่ยมที่โคราชบังเอิญบ้านอยู่ใกล้วัดศาลาลอย วัดคุณย่าโมนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์นี้ คนโคราชทุกคนเคารพนับถือ แล้วก็มากราบไหว้กันเพื่อขอพร ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง และทุกคนที่ผ่านมาแวะเวียนมาก็แวะมากราบไหว้ขอเชิญชวนเพื่อนๆถ้ามีโอกาส ก็เข้ามาแวะเวียนมากราบไหว้ได้นะคะ ค่ะคุณนายใจดีมากคุณนายทำบุญค่ะ สาธุสาธุด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นเจดีย์บรรจุอัฐิท่านท้าวสุรนารีนะคะ หรือคุณย่าโมนะคะ
จ้ะ เพน นั่งไหว้หรือจะเข้าไปกราบท่านใกล้ๆก็ได้
ค่ะ ใกล้ๆนะคะ
อันนี้วิดีโออยู่ใช่ไหมคะ
จาวิดีโอค่ะวิดีโอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนเข้าไปไหว้
ด้านบนตรง
คุณย่า เดินเข้าไปประมาณเจดีย์สีขาวแล้วก็ไหว้ท่านตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อได้เลยนะ กราบหนึ่งครั้งเนาะใช่ไหม
ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็น อัฐิของคุณย่าโม นะคะที่บรรจุไว้ที่วัดศาลาลอยนะคะ เพื่อนเพนได้แวะมาเยี่ยมแล้วก็พามากราบไหว้ อัฐิของท่านด้วยนะคะ อัฐิของคุณย่าโมจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกัน อยู่บริเวณในวัดศาลาลอยคือตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่หน้าอนุสาวรีย์ใจกลาง ของจังหวัด แล้วอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วัดพนารายณ์ ตามที่เราทราบนะคะแล้วก็ ท่านก็จะเป็นร่มโพล่มไทรเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของลูกหลานของคนโคราช แล้วคนหลายๆคนในประเทศไทยก็แวะเวียนมากราบไหว้ได้นะคะ บรรยากาศสวยงามร่มรื่นนะคะ มาอธิษฐานขอพรขอพลังขอบุญบารมีกับท่าน เพื่อให้ปกครองคุ้มครองลูกหลานทุกๆคนให้มีความเก่งกล้า ความฉลาดปราดเปรื่องเหมือนท่านนะคะลบมีผู้ตายเยอะแยะมากมายก็เลยมานั่งตรงนี้เป็นฐานสมาธิแผ่เมตตา
อื ม อ๋อ อ๋อสถานที่ตรงนี้นะคะสถานที่ตรง่นี้นะคะคือเป็นสถานที่ที่
ใช คุณย่าโม
คุณย่าโมของเรานะคะ
นั่งสมาธิ
ได้มานั่งสมาธินะคะเพื่อแผ่บารมีนะคะแผ่บุญกุศลให้กับ ผู้ที่เสียชีวิตลงไปในช่วงสงครามนะคะช่วงที่คุณย่า ได้ออกรบนะคะ ซึ่งก็มีแบบผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะคุณย่าก็ได้มานั่งสมาธิเพื่อแผ่บุญกุศลนะคะให้กับผู้ที่เสียชีวิตในขณะนั้นนะคะคือบริเวณนี้นะคะบริเวณที่ ป้ากำลังถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแพนมาทางนี้ก็คือจะเป็นโบสถ์นะคะ คุณย่าก็จะนั่งสมาธิแล้วก็หันหน้าไปทางโบสถ์นะคะ โบสถ์ซึ่งเป็นทรงสำเภาโลนะคะซึ่ง ได้ข้อมูลมาว่าเป็นชาวจีนนะคะเป็นชาวจีนซึ่งเป็นผู้ออกแบบและเป็นผู้สร้างนะคะ ทรงก็จะออกมาแบบนี้นะคะซึ่งเป็นโบสถ์ลักษณะเดียวในประเทศไทยนะคะที่เป็นทรงสำเภาโลนะคะ
ใบเสมารอบโบสถ์ด้วยหรือใบเสมาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใบเสมา
นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมากค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกของป้าเหมือนกันนะคะที่ได้มาเข้ามากราบสักการะที่นี่นะคะ